สวัสดีค่ะ Bee คนโก้ Lifestyle นะคะ มาอีกแล้วค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมากิน ผัดมาม่า ผัดกะเพรามาม่านะคะ แล้วก็จะมีแค่ แตงนะคะ เป็นผักของเราวันนี้นะคะ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหน้ากันนะคะ ขอบพระคุณทุกเพื่อนๆ ทุกๆท่านทุกๆคนนะคะที่ เข้ามารับชมช่อง Bee คนโก้ Lifestyle นะคะ ซึ่งวันนี้ก็ กินตามมีตามเกิดค่ะ เพราะว่า ติด YouTube ติดทั้งลิขสิทธิ์ ติดทั้ง ซับหายนะคะ ก็ เราก็กินตามมีตามเกิดค่ะ ซับยิ่งน้อยๆอยู่นะคะ YouTube ก็ยิ่งเอาไปนะ <laughs> เราไม่ว่ากันนะคะ ก็จะมีน้ำนะคะ มาจวดๆน้ำกันเลยค่ะ กินเลยนะคะ เอาของเราไปเราก็หาใหม่ได้ค่ะ อย่าไปท้อนะคะ กินอย่างเดียวค่ะ กินกิน แล้วทำให้อารมณ์ดีนะคะ บีจะเป็นคนที่กินแล้วอารมณ์ดีนะคะ ก็กินนี่แหละค่ะ ทำคลิปลงไปเรื่อยๆ มันต้องมีสคริปต์นะคะ ที่เราจะปังเขาว่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ มันก็ต้องมีสคริปต์ที่เราปังนะคะ เพื่อนๆก็สู้ด้วยค่ะเด้อ มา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  แซ่บค่ะ มาค่ะเด้อ ผัดมาม่า กะเพรามาม่าค่ะ แซ่บค่ะแซ่บ วันนี้ป้านกอยู่นะคะ <laughs> เลยมีคนเฮ็ดกับข้าวให้กินค่ะ <laughs> เอาเพื่อนๆสิว่าโอ๊ย ใส่แต่ชุดเก่าๆนะเฮ็ดคลิป <laughs> มาค่ะ ใส่แต่ชุดเก่าๆนี่แหละค่ะเฮ็ดคลิปประหยัด ก็สิมีคนถาม โอ้ย ส่ง Bee คนโก้ Lifestyle ใส่แต่ชุดเก่า กินข้าวคู่มื้อจะว่าได้ <laughs> แบบค่ะมาเด้อค่ะเพื่อนๆมาเด้อค่ะกินนำกัน บ่ตกเบิดมื้อค่ะมื้อ ตกแต่เช้าอะ ก็มื้อเนี่ย 3-4 โมงแลงอะก็ทันเช้าอยู่ เหลือแต่สิลุ้นน้ำสิท่วมบ่เนี่ย <laughs> พายุมันตกแค่ปล่อยๆค่ะ ตกบ่แฮง ถ้าตกแฮงนี่โอ้ยลุ้นน้ำท่วมเลยล่ะ เด้อค่ะเด้อ แซ่บค่ะแซ่บ แซ่บแซ่บค่ะมาเด้อค่ะเด้อ แซ่บค่ะแซ่บ เพื่อนได้ยังกินกันเนาะค่ะเนาะ คำใหญ่ๆค่ะจังสิอิ่มไวๆ มันบ่ค่อยเปิดพัดลมใกล้เลยค่ะ อากาศมันหนาวหนาว <laughs> อากาศมันหนาวหนาว อากาศเย็นสบายดีค่ะ แล้วบ่ค่อยเปิดพัดลมใส่เจ้าของหลายมื้อนี้ หนาว เด้อค่ะเด้อ คำใหญ่ๆเลยค่ะ เอา แซ่บค่ะ อร่อย คำสุดท้ายแล้วค่ะ คำสุดท้ายแล้วค่ะ น้ำกินน้ำค่ะเดี๋ยวติดคอ ค่ะจังใดก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยค่ะ ที่ให้กำลังใจเข้ามา ชม ช่องของ Bee คนโก้ Lifestyle เนาะค่ะ ขอบพระคุณด้วยค่ะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาเมมคอมเมนต์ไว้เด้อค่ะเดี๋ยว Bee จะกลับไปประมาณพุ่นละค่ะ 2-3 มื้อพุ่นละแล้วก็สิตามไปทุกคนนะคะไปหาเพื่อนๆทุกคนนะคะ แต่ช่วงนี้ก็ ฝนตกคุมื้อนะจ๊ะ 2-3 มื้อมานี่ ก็ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วยค่ะ ระวังไอ้พายุโนอึนโนอึนบ่ออกจะออกสำเนียงอาจสิบ่ชัดเจนเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพเจ้าของด้วยค่ะ ขอบคุณที่ แต่อันที่สำคัญนะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมเลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe Subscribe ติดตามอันเดียวกันนะโอ้ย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  อ่ะ เอาจริงจังเนาะค่ะ <laughs> เอาจริงจังล้อเล่นกันเยอะแล้วนะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ Bee คนโก้ Lifestyle นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งเพื่อทุกท่าน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะว่าเราจะทำอะไรกันขอบพระคุณค่ะวันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ